สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของประสิทธิ์คนเมืองทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันท่ามกลางที่ว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนอยู่นะครับนะ ผมก็ยังเป็นห่วงกับพี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับ ที่มาเจอกันหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มาทักทายกัน ส่วนใหญ่นะครับที่จะไถ่ถามมานะครับ แม้กระทั่ง คุณลุงคุณป้าเนาะแล้วก็พี่น้อง FC วัยรุ่นนะครับ ลำไยที่ผมได้ทำมาหลายๆ ปีที่ทำมาแล้วก็ ประสบการณ์ของผม แล้วก็ ความ เข้าใจนะอย่างถ่องแท้นะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับพี่น้องชาวสวนได้เข้าใจกันนะครับนะว่า ลำไย ทำอย่างไร ให้มันออกจ้อ ทำอย่างไรให้มันดอกนะครับนะเพราะว่าใครจะทำในฤดูนอกฤดูอย่างกระจ้างนะครับนะ ความเข้าใจที่ถ่องแท้แล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ให้พี่น้องชาวสวนได้รู้นะครับ ว่าลำไยนี้นะครับ ก่อนที่มันจะจ้อนักจ้อหนาปะป่านปะป้านอย่างที่ผมเคยทำมากู้ปีกู้ปีผมทำอย่างใดเนาะ ฟังนะครับนะ ก่อนที่เขาจะใส่สารลาดสารพ่นสารเลยอย่างก็จ้างนะครับ เข้าใจเนอะ ลำไยต้องโป่งครบ3รอบก่อน นะ ลำไยต้องโป่งให้มันครบ3รอบก่อน เพราะอย่างถึงต้องโป่ง3รอบ เพราะลำไยถ้ามันโป่ง2รอบนี่นะถ้าเราไปใส่สารมันเนี่ย มันจะออกแซมใบขึ้นมา โอกาสที่ใบมันจะลื่นจ้อเนี่ย มีสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงย้ำว่าให้มันโป่ง3รอบก่อน ถ้ามันโป่ง3รอบ นะ เขาใส่สารหรือเขาพ่นสารเนี่ย โอกาสที่จะออกไปจ้อเสลียม 100% นะครับนะ การที่ผมได้ทำมานี้นะครับ 1ถ้าสมมุติว่าลำไยมันโป่ง3รอบแล้วใบเริ่มเขียวแล้วนะ สิ่งแรกที่ผมจะทำก่อนใส่สาร1เดือน อย่างไรให้มันออกเต็มต้นเนี่ยนะ ฟังดีนะครับ1ถ้าหากว่าใบ หรือว่าต้อน้ำต้ออาหารสังเกตง่ายๆถ้าหากว่าต้นเนี่ย มันดูแล้วมันยังบัด ใบยังบัดเขียวจืดบึ้นจันบานเนี่ยภาษาบ้านผมเพิ่นบอกว่าใบแบบสมบูรณ์อ่ะใบหนาใบใหญ่เตื้อนะเราต้องการให้ก้านมันใหญ่ เนี่ยไหน ผมไปใส่8 24 24ก่อนนะ8 24 24ปุ๋ยตังดีนะนี่อู้ถึงปุ๋ยตังดินก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่า ก้านมันใหญ่อยู่แล้วใบมันเข้มอยู่แล้ว ผมมาใส่เลย นะครับนะ ผมจะพ่น0 52 34บวกน้ำตาลทางด่วนยาฆ่าแมลง กลุ่มของ ไออย่างกระจ้างนะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีสูตรหลายๆท่านเนาะแต่ผมจะเน้นอยู่0 5 2 3 4น้ำตาลทางด่วนยาฆ่าแมลงนะพ่นห่างก่อนประมาณ5วัน หรือ7วันสัก2เตื้อนะ ในฤดูนะครับในฤดูแต่ถ้าเป็น ถ้าหากลำไยบอกงามจะได้เนี่ยนะใบมันบอก ต้นบื้นต้นบานใบมันใหญ่ใบแบบเขียวใบอย่างจะได้เนี่ย ผมก็จะพ่น3เตื้อ นะครับนะ แล้วก็ ถ้าหากว่าความพร้อมของลำไยเนี่ยมันพร้อมมันดีมัน แบบว่าก้านมันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่8 24ก็ได้นะแต่ถ้าหากว่าลำไยก้านมันน้อยเขาต้องการนะว่าก้านจ้อที่3ของมันเนี่ยก้านใหญ่ก้านแบบว่าอวบเนาะ ใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่8 24 24ตั้งเดนตัวนะครับนะเข้าใจก่อนครับ ผมว่าผมอู้เข้าใจง่ายนะคือลำไยรอบที่3ที่มันโป่งขึ้นมาเนี่ยถ้าก้านมันไม่ใหญ่ นะครับก้านมันไม่ใหญ่ก็ใส่8 24 24เพื่อก้านมันใหญ่นะครับนะ แต่ถ้าหากว่าก้านมันโป่งขึ้นมาแล้วเต็มสูบละมันใหญ่ขึ้นมาละมันใหญ่แบบสมบูรณ์ขนาดย่อที่2มันก็ใหญ่โป่งย่อที่3มันก็ใหญ่แล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่8 24นะครับนะ คือ พ่น0 5 2 3 4น้ำตาลทางด่วนให้2เตื้อนะครับนะ และการใส่สาร ตังดินเนี่ยครับผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับว่า วิธีการใส่สารน่ะที่ผมเคยบอกมันมามีสูตรตายตัวการที่มันมีสูตรตายตัวที่ผมเคยอู้นักอู้หนาแล้วกับผมทำมาเนี่ยนะครับที่ผมเคยทำคลิปว่า เทคนิคการใส่สารของอาจารย์ประสิทธิ์นะที่ผมเอาใส่บัวนะแล้วเอาน้ำห้าวไปก่อนนะอันนั้นก็เป็นแหมเทคนิคหนึ่งแต่ก็มีแหมสูตรหนึ่ง แหมสูตรหนึ่งถัง200 ลิตร ถัง200 ลิตร นะ เอาสาร ใส่ไปประมาณสัก8 โล โซเดียม2 โล ปุ๋ย8 24 24 8 โล นะ ผสมในน้ำ200 ลิตรก็ได้ แหมสูตรหนึ่งนะครับนะ มันเป็นแหมสูตรหนึ่งที่ผมก็ทำมาตลอดนะครับ แล้วก็เอาบัวตักเอา ถ้าต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่นักใหญ่หนาก็ใส่ไปเลย3 บัว 3 บัวปลายแต่ถ้าต้นมันไม่ใหญ่ก็ใส่สัก2 บัวนะครับนะ พอใส่สารวันนี้เสร็จวันพุธก็หดน้ำหรือหอยเก่ามาคำหนึ่ง นะครับนะ หรือว่าจะทำแบบสูตรที่ผมทำแบบ เทคนิคการใส่สารของอาจารย์ประสิทธิ์นั่นก็ได้นะคือเอาสารใส่บัว กะไปเลยต้นแล้วถ้าหากว่าต้นมัน มาใหญ่นักมาใหญ่นะครับต้นมันใหญ่หรือว่าต้นมันไม่ใหญ่เขาก็แกะเอาต้นไหนจะใส่8 ขีดหรือใส่กิโลหนึ่งสมมุติว่าต้นนี้ใส่กิโลหนึ่งเขาก็แบ่งใส่นะถังบัวนี่เกินกิโลถังนี่เกินกิโลนะครับ2 ถังแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ ดูอย่างในคลิปที่เทคนิคการใส่สารของอาจารย์ประสิทธิ์นะครับหรือใครจะเอาใส่ถัง200 ลิตรนะ คือหมายความว่าเอาสารใส่เหี่ย8 โลนะครับนะ แล้วก็โซเดียมเหี่ย2 โลนะครับ หรือปุ๋ย8 24เหี่ย8 โลนะครับผสมกันนะครับ 8 24จะใส่7โลก็ได้8โลก็ได้ผมว่าก่อนนะครับ หรือว่าสารที่เขาใส่ในถัง200ลิตรเนี่ยเขาจะใส่สารอยู่ประมาณ7โลก็ได้ นะ8โลก็ได้ ผมมาว่าก่อนนะครับ แล้วแต่เจ้าของสวนจะพิจารณาดูว่าใบเขาเนี่ยมีความพร้อมมากมายขนาดไหน ผมถึงบอกว่ามันมีสูตรตายตัวนะครับนะ พอต้นพร้อมสารพร้อมใบลำไยเขาพร้อมแล้วนะครับ เขาใส่สารตั้งดินวันนี้นับไป5วัน เขาก็พ่นตังบนเลยนะครับ พ่นตังบนนี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ เวลาพ่นสาร พ่นแค่ปอเปียะหมาต้องซ้ำ นะครับนะ พอพ่นสารเสร็จแล้วนับไปแหม10หรือ15วันก็เปิดตาดอก นะครับ แต่เอี้ยเนี่ยครับ วิธีจะทำให้ลำไยออกจ้อออกหน่วย ที่ผมทำมานะครับ นี่คลิปนี้จะอู้คือพี่น้องชาวสวนได้เข้าใจเลยนะครับนะ วันนี้ก็ รู้สึกว่ามีหลายหลายคนนะครับ ที่ถามผมมาว่าเอ๊ะอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยได้ให้ลำไยออกจ้อออกดอก ดีหาเนี่ยได้ลำไยออกจ้อออกดอกเนี่ยผมก็ได้มาบอกนำเสนอไปแล้วนะครับวันจริงวันนี้ปวดฟันเลยนะเนี่ย ปวดฟันแต่ก็ ดีขึ้นมาละกินยาแล้วก็ดีขึ้นมาจัดนักนะครับก็ขอบคุณพี่น้องชาวไร่ชาวสวนสวัสดีพี่น้องตังป้าวนะครับ พี่น้องตังจังไฮ ตังหละปูน ลี แล้วก็ FC จังไฮเวียงป่าเป้าด้วยนะครับ โอ้หลายล้ำที่ไหนหลายที่ขนาดนะครับแบบว่าจะเป็นดอยเต้านะครับนะขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะครับนะเข้าใจแล้วครับเนาะ ทุกสูตรทุกอย่างนะครับ มันมีสูตรตายตัว วิธีการอาจจะแตกต่างกัน แต่ขอแค่ผลลัพธ์มันออกมาโอเคก็พอ เข้าใจก็ครับแหมกับอู้กับเนี่ยเอาเป็นคำคมได้เลยนะครับเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน ดูแลรักษาตัวเก่าดีๆนะครับ ช่วงนี้โรคโควิดก็ระบาดนะครับ มาล้างมือนะครับ ไปตลาดนัดไปที่ไหนก็จ้างก็สวมแมสปิดจมูกก็ดีนะครับเนาะโอเคนะครับทิ้งท้ายคำคมว่า ความรักนี้ จะยิ่งใหญ่เสมอ ถ้าหากคนเฮาฮักกันโดยบ่หวังสิ่งตอบแทน ประสิทธิ์คนเมืองฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยครับ